I've been everywhere, man, looking for someone, someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe, looking for you, babe.
สวัสดีครับ ชาวคอรอทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Patchrapa Channel เช่นเคยนะครับกับวันนี้ก็ผมนินจาคนเดิมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราพาทุกคนมาที่ Central World นะครับกับงานนี้เลยครับ Homework Expo ครั้งที่ สิบสาม นะครับ ภายในงานจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยไปเลยครับ
For you, babe, looking for you, babe, searching for you, babe. Where have you been? 'Cause I never see you out. Are you hiding from me? Yeah. Somewhere in the crowd.
คุ้มเจ็ดช็อปครบทุก สองพัน บาท ลุ้นแลกซื้อทองและเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาเพียง หนึ่ง บาท มูลค่ารวม สี่แสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท คุ้มแปดช็อปครบทุก ห้าพัน บาท ลุ้นเชือกเกาหลีและเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรี มูลค่ารวม หกแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท และแล้วจักรวรรดิและชาวเมืองคุ้มมี ต่างมีความสุขกับโปรโมชั่นสุดคุ้มกับงาน Homeworks Expo ครั้งที่ สิบสาม
ครบถูกโลคุ้มนะฮะอ่ะถ้าอย่างนั้นคุณอ้ำสนใจอะไรบ้างเป็นพิเศษนะครับในงาน Home Work Expo ครั้งที่ สิบสาม ถ้าจะไปเดินช็อปเนี่ยฮะตลอด สิบสอง วันนี้
คือตอนนี้อยากจะเปลี่ยนบ้านใหม่
อ๋อ
ค่ะ
เปลี่ยนบ้านใหม่เลย
บ้านเลยเหรอไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ค่ะพี่ไม่รวยขนาดนั้นเปลี่ยนของในบ้านใหม่เลยค่ะคือจริงๆแล้วอยากจะได้ทองค่ะ
อ๋อ เอา
เราก็ต้องไปซื้อของก่อน
เอาทองไปตกแต่งบ้าน
ว่าตกแต่งตัวค่ะ
คือจะสู้กับพี่เอใช่ไหมจะเอาแบบว่ารั้วบ้านเป็นทองคำอะไร
เออ
พี่ไม่รวยเท่าพี่เออันนั้นปล่อยเขา ค่ะก็ไปซื้อของตกแต่งบ้านค่ะ
ก็ของตกแต่งบ้านใหม่ๆอืมอ่ะถ้าอย่างนั้นนะครับผมสามคนนี้ไปช็อปแน่นอนแล้วก็มีสิ่งที่อยากจะได้อยู่แล้วพี่พี่สื่อมวลชนแล้วแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ในนี้ก็อยากจะไปด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าครบถูกคุ้มขนาดนี้เชิญชวนนิดนึงแล้วกันนะครับผมอ่าคุณอวินต้าครับ
ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Homework Expo นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่
ครับ
สิบสาม แล้วนะครับ
ครับ
รับรองว่าโปรโมชั่นเนี่ยก็คุ้มไม่แพ้ทุกๆปียิ่งคุ้มกว่าที่ทุกครั้งที่เคยผ่านมานะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเอ่อก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนนะครับมาช็อปกันให้เต็มที่ครับ
อืม ครับผมอ่ะสุดท้ายคุณอ้ำครับ
พูดกันหมดแล้ว เอาเป็นว่าคุณจะได้ของที่คุ้มค่ะในราคาที่คุณต้องการและของทุกอย่างที่คุณต้องการด้วยนะคะวันที่เท่าไหร่คะย้ำอีกทีค่ะ
แน่นอน อ่า
สองถึงสิบสาม สิงหาคมนี้ค่ะ ที่ไบเทคบางนา
นี่เพราะฉะนั้นนะครับผมหลังวันที่ สิบสาม นะครับเห็นของในบ้านของทั้งสามคนอะไรเปลี่ยนไปรู้ไว้เลยว่ามาจากงาน Homework Expo ครั้งที่ สิบสาม นี้แหละ
และถ้าบ้านมีทองเพิ่มขึ้น ก็มาจากงาน Homework Expo เหมือนกัน
อ่านะครับเพราะฉะนั้นต้องไปกันนะฮะตลอดทั้ง สิบสอง วันแน่นอนนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับให้กับทั้งสามท่านด้วยนะฮะนี่แต่ว่าในวันนี้นะครับไหนๆจักรพรรดิมาทีเราอยากจะให้คุณ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับลีลาอลังการเจ้าหญิงแห่งเกาหลีนะครับ วันนี้มาเต็มมากๆ เป็นตัวแทนของการช็อปสุดคุ้มนะครับโอ้โหแน่นอน วันนี้พี่อ้ำได้สวยแบบสวยอลังการจริงๆ ต้องยอมรับอย่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ รายการ Patchrapa Channel ก็ฝากไว้เท่านี้ แล้วก็ไปเจอกันงานต่อไปนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะจบกันนะครับ เรามีภาพตอนพี่อ้ำจะไปช้อปปิ้งนะครับ มาให้ทุกคนได้ชมไปชมกันเลยครับ
อยู่ ใครอะ
แต่ พี่อ้ำพี่อ้ำชี้ชี้ชี้
ไม่ต้องรอนะอย่าไปช้อปปิ้งต่อ
พี่อ้ำ
น่ะ โอ้ยไม่ วิ่งมาราธอน
โอ้โห
สวยนะ โอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
พี่อ้ำ ไป อุ้ยรถรถจะรีบไปไหนหรือเปล่า
ให้ดอกกุหลาบสีแดง
รอแป๊บนึง ส่งร้านเสื้อตรงนี้นะ
มันแปลว่ารักหมดใจ ให้ดอกลิลลี่ขาวไปแทนใจที่บริสุทธิ์ ยื่นดอกทิวลิปให้ใคร คือยอมให้เขาได้ทุกสิ่ง จะกี่ความหมายที่เคยได้ยินก็เข้าใจ แต่แปลกใช่ไหม ที่ฉันไม่เคยมอบให้เธอเลย ทำตัวไม่หวานเหมือนเคยขอโทษเธอดูไม่ซึ้ง แต่จะบอกเธอไปทุกวัน ให้เธอรู้เอาไว้อย่างหนึ่ง คำนั้นคำนี้ที่อยู่เต็มหัวใจ บอกคำเดียวว่ารัก ว่ารักรักรัก ไม่มีดอกไม้ให้ไป มีแค่คำนี้ เป็นภาษาดอกไม้ให้เธอ ได้ยินแล้วให้เธอช่วยรู้ตัว ว่าฉันมีเธอทั้งหัวใจ รักที่บริสุทธิ์และทุกทุกความในใจ เธอช่วยรับมันไปได้ไหม ฉันมอบมันให้เธอ